ชื่อแพทย์หญิงคนึงนิจกิ่งเพชร เป็นอาจารย์ประจำสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โครงการนี้เริ่มเมื่อปี 2563 นะคะ ก็ทางสาขาก็มีเด็กๆที่เป็นคนไข้มารับการรักษาแล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ การตรวจโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลานาน ก็คืออย่างเช่นการตรวจบนสแกนหรือเรียกว่าการสแกนกระดูกเนี่ยค่ะเราก็จะฉีดสารเภสัชรังสีให้กับเด็กนะคะ แล้วก็ต้องรอประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็ถึงจะสามารถที่จะถ่ายภาพสแกนได้นะคะ ซึ่งในระหว่างรอเราก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยก็อยากกลับบ้านร้องไห้งอแง แล้วก็ซึ่งถ้าเราเป็นคุณแม่เนาะคุณพ่อเนาะก็คงจะรู้สึกเครียดทางสาขาก็เลยคิดว่าเราควรจะมีกิจกรรมอะไรที่จะทำให้เด็กๆทำระหว่างรอสแกน ก็เลยเป็นโครงการห้องศิลปะคิดแคนดูค่ะ กิจกรรมของโครงการนี้ก็คือมีพาเด็กเข้ามาในห้องสแกน ซึ่งเป็นห้อง Kids Can Do เนี่ยนะคะห้องสแกนนี้ก็จะมีตุ๊กตา มีสติกเกอร์ให้ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะให้เด็กๆ ถ้าชอบวาดรูปก็จะมีสมุดวาดเขียนให้ ถ้าชอบระบายสีเราก็จะมี ดินสอสีให้เด็กๆค่ะ แล้วก็บางครั้งเราก็มีการมอบเหรียญรางวัล แล้วก็มอบมงกุฎให้เด็กด้วย ก็คือเป็นการชื่นชมเขาว่าเขาสามารถที่จะทำได้ไม่ร้องไห้ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการนอนสแกนนิ่งๆได้นานๆค่ะ ผลตอบรับของโครงการนี้นะคะ ก็ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้เนี่ยมีความสุขมาก เมื่อเด็กๆทำแล้วก็มีความสุขก็จะเกิดรอยยิ้มขึ้นมา แล้วก็รู้สึกอิ่มใจค่ะ ก็ทำให้เรามีพลังที่จะทำสิ่งดีๆต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นสิ่งเล็กๆก็ตามค่ะ ในส่วนตัวคิดว่านะคะเป็นโอกาสดีที่เราได้อยู่ในโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์คุณธรรมนะคะ เพราะเราได้เห็นตัวอย่างที่ดีๆเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้มากมาย ตอนที่ เป็นแพทย์ประจำบ้านที่ โรงเรียนแพทย์แห่งนี้นะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ตั้งปณิธานไว้ว่าก็จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ส่วนการเรียนการสอนก็อยากตั้งใจที่จะเป็นอาจารย์ที่ดีที่ถ่ายทอดทั้งความรู้ แล้วก็ความคิดความรู้สึกต่างๆที่ เราตั้งใจที่จะให้คนไข้ได้รับอย่างเต็มที่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ก็มาช่วยกันทำงานโดยใช้ความรู้ความสามารถกันอย่างเต็มที่ มอบความรักแล้วก็ความเอื้ออาทรที่เรามีให้กับผู้ป่วยแล้วก็คนรอบข้างอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็สังคมเรามีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ